ตามด้วยมุมค่ะ ก็จะเป็น 3 แล้วก็ส่วนรูท10แล้วก็แกนอะไรก็คือแกน y นะคะ ก็คือ j ต่อมาเส้นสีน้ำเงินนะคะ ก็แรงก็ 40 แล้วก็มุมอะไร มุมอะไรดูยังไงก็คือมันถ้าตรงอ่ะ มันคือไอ้ตรงเนี้ย มันคือไอ้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 ส่วนรูท10ค่ะ โอเค แกนอะไรก็คือแกน z อ่ะ ก็คือตัว k นะคะ ก็ใส่ k เพราะฉะนั้นเราจะได้ 2 ตัวแล้วนะคะ ก็คือตัวสีเหลืองกับตัวสีน้ำเงินเนาะ ตัวสีเหลืองนะคะ มันพุ่งไปตรงเนี้ย มันก็คือลบนะคะ ก็คือลบ 40 3 ส่วนรูท10 j แล้วก็ z นะคะ จะเห็นได้ว่ามันพุ่งลงเนาะ พุ่งลงก็คือพุ่งเข้าแกนบวก เนี่ย พุ่งไปข้างล่างอ่ะ ก็คือพุ่งเข้าแกนบวกนะคะ ก็จะเป็นบวก 40 1 ส่วนรูท10นะคะ k คือแกน z เสร็จแล้วก็นี่คือเลขหานะคะ เราก็เอา F1 กับ F2 เนี่ยมาบวกกันนะคะ I มีในนี้ไหม ไม่มีเลยนะคะ ก็จะมีแค่ตัวนี้ก็เอามาใส่เลยจะเป็นลบ 20i นะคะ แล้วก็ลบกับ 40 3 ส่วนรูท10 j แล้วก็บวกกับ 40 k โอเค เอานี้หนีกัน หนีไปไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทำการคิดเลขนะคะ ไอ้ตรง 43 ส่วนรูท10อะ ว่าแบบได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะได้เป็นลบ 20i ลบกับ 37.9 j แล้วก็บวกกับ 12.65 k นะคะ โอเค ได้คำตอบแล้ว F ลับนะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่านี้แหละ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การเป็นข้อ2 การหาโมเมนต์ในข้อ2นะคะ ก็ หาโมเมนต์รอบจุด A นะคะ จุด A ไหน จุด A คืออยู่ตรงนี้นะคะ มาไว้ก่อน สีแดงๆเลย โอเค การหาโมเมนต์คือเอา F cross R นะคะ เรามาดูก้อนแรก F1 นะคะ ให้ไลน์ไว้ มีก้อนเนี่ยมี3ก้อนนะคะ ที่เราต้องหาโมเมนต์มันนะคะ โอเค จุด F1 เนี่ยมันอยู่ห่างจาก A อยู่เท่าไหร่นะคะ มันคือเส้นนี้ถูกไหม อันนี้คือ R แล้ว R คือเท่าไหร่ R คือเท่าไหร่ เส้นนี้ มันก็คือเส้นนี้เหมือนกันถูกปะ มันก็คือ1เนาะ แต่ว่า1อ่ะ มันเป็นลบนะคะ มันติดลบอยู่ ก็จะเป็น ลบ k เนาะ โอ้ย สีน้ำเงิน ลบ k แล้วก็คอสกับ 20แต่ว่า 20อ่ะ มันพุ่งเข้าในแนว x ลบอ่ะ ในแนวแกน x ติดลบนะคะ ก็จะเป็นลบ 20โอ้ย i เพราะมันอยู่ในแนวแกน x เนาะ ก็คือ i แล้วก็บวกกับก้อนที่2ก็คือ F2 นะคะ มันห่างจากจุด A อยู่เท่าไหร่นะคะ ให้เป็นสีอะไรดี สีชมพูแล้วกัน คือต้องนับจากจุดเนี้ยเนาะ มันคือเส้นนี้ ถูกไหม เส้นนี้คือ R มันอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ดูจากตรงข้างหลังนะคะ 1 แล้วก็บวกกับ 1 นะคะ ก็จะได้ R ตรงนี้นะคะ เท่ากับ 2 ค่ะ แต่ว่า 2 อ่ะ มันอยู่ในทิศของแกน i ใช่ปะ แต่ว่า i อ่ะ มันพุ่ง มันอยู่ในแนวติดลบอ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นลบ 2 i คอสกับ FA FA ของข้อนี้มันคือไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งเราหาในผลลัพธ์ตรงนี้แล้ว ผลลัพธ์ตรงนี้แล้ว มันก็คือตรงนี้นะคะ ก็ copy เอามาใส่ได้เลย โอเค ใส่วงเล็บให้น้องสักหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็มันจะมีก้อนสุดท้ายก้อนที่3นะคะ ก้อนนี้ ในแบบกราฟปกติอะ z มันจะแบบชี้ขึ้นใช่ปะมันจะแบบตามกดนิ้วขวามือขวา แบบนี้ แต่ว่าในข้อนี้จะเห็นได้ว่าแกนอะ z อะมันลงนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนตรงเนี้ยมันจะติดลบนะคะ ตามแกน z เนาะ มันก็จะได้เป็นลบ35เสร็จแล้วเราทำการคอสเนาะลบ1คูณกับลบ20นะคะ มันก็จะได้เป็นแป๊บนึง ลืม เราต้องดู i j แล้วก็ k ด้วยนะคะ มาทางนี้เนาะ K cos i นะคะ จะได้ j ก็จะได้เป็น j 20 20j นะคะ บวกกับก้อนนี้ ก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้ เอา i ไปคอสกับ j นะคะ มันก็จะได้อะไร i cos j จะได้ k เนาะ ก็ใส่ k แล้วก็ลบ2คูณกับก้อนนี้นะคะ มันก็จะได้เป็นบวก 75 k 75.9 นะคะ ต่อมา เอา 2i นะคะ ไปคูณกับก้อนนี้ i นะคะ คูณ k จะเห็นได้ว่ามันแบบ มันย้อนสอนเนาะ มันจะได้แบบเป็นติดลบ j ค่ะ ลบ j แบบนี้แล้วก็คิดเลขออกมาเนาะ มันก็จะได้เป็นติดลบเหมือนกัน ติดลบชนติดลบก็จะได้เป็นบวก 25.3 j โอเค แล้วก็ก้อนสุดท้ายนะคะ ก็เอามาใส่ อ๋อลืมตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น k เนาะ อยู่ในแกน z ได้เป็นลบ 35 k แล้วก็เอามารวมกันนะคะ จะเห็นได้ว่ามันไม่มี แบบไม่มี i เนาะ ก็เอาก้อน j j ไหน j อยู่นี่กับ j อยู่เนี่ย มาบวกกันนะคะ จะได้เป็น 45.3 j แล้วก็เอา k นะคะ ก้อนนี้ลบ 35 เนี่ย กับก้อนนี้นะคะ มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็นบวก 40.9 นะคะ k แล้วก็อย่าลืมใส่หน่วยให้มันนะคะ อย่าลืมใส่หน่วยให้มันนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ ตรงกับคำตอบไหม ตรงกับคำตอบไหมเออ ตรงอยู่นะ ตรงอยู่นะ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ